พอดิบพอดีของคุณเนี่ยมันเริ่มเลยเถิดแล้ว
อืม
เอ้ยยิ่งใจดียิ่งเอาใหญ่ว่ะ
เออ
เออมันเป็นแบบนี้นะผู้ชายบางคนเป็นอย่างนี้นะคะทุกวันนี้ บางคนก็หากินกันง่ายๆใช่ไหมเห็นผู้หญิงรวยแล้วก็ผู้หญิงอาจจะอายุมากกว่าอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เคสที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือผู้หญิงเนี่ย success ละ
อา
ประสบความสำเร็จในชีวิตและมีหน้าที่การงานมีเงินเรียกง่ายๆว่ามีเงินมีสินทรัพย์นะครับมีชีวิตที่ดีก็จะมีหนุ่มๆเข้ามานะครับคือผู้หญิงก็คือยังเป็นมีความเป็นมนุษย์เนาะก็ยังมีความต้องการทั้งด้านร่างกายทั้งด้านความสัมพันธ์เนาะ
อืม
พอมีหนุ่มๆเข้ามาก็ชอบนะก็ชอบก็คิดว่า อยากจริงจังด้วยแต่ว่าหนุ่มๆพวกนี้บางทีก็ไม่ได้จริงจังกับเรานะครับก็เรียกว่าเข้ามาเอาเปรียบทุกอย่างในชีวิตเรานะเหมือนดาราที่เราเคยเห็นนะล่าสุดนี่คุณอะไรนะคุณ
เราอยาก
เอหรือเปล่า
เราเอ่ยได้เหรอ
พาดพิงได้ไหม
เราเอ่ยได้ใช่ไหม
<laughs> เขาเป็นคนดังเป็นเซเลบริตี้ผมว่าคนดูก็รู้จักแหละนะประมาณนั้น
<chuckles> เออพี่เอ้ นัยนานี่ใช่ไหมพี่เอ้
อืม
นัยนาชุติมาใช่เปล่า
ใช่
แล้วโอ้โฮคืออุ้มอะสงสารเลยนะ
อืม
ประโยคสุดท้ายที่พี่เขาพูดนะเขาบอกว่าอะไรรู้เปล่า เขาบอกอายุปูนนี้แล้วอะเลข5แล้วอะ ขอสักคนเถอะที่จริงใจอะ
โอ้
โอ้มันฟังแล้วมันสะอึกนะ
มันพีคมันพีค
เออมันฟังแล้วมันสะอึกนะมันรู้สึกว่าโอ้โฮพี่เอ้อะพี่เอ้ดีขนาดนี้พี่เอ้น่าจะได้คนที่รักพี่เอ้จริงๆอะ
นะฮะ อืม
อืมนะคะเพราะว่าเขามีให้ผู้ชายทุกอย่างอะพูดตรงๆ
นะครับ